สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมจอร์จ ฮาวดี้นะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะแบบว่า เอ่อคลิปนี้เนี่ยอาจจะแบบว่าออกมาช้าหน่อยนะทุกคน เพราะว่าที่ผ่านมา Blox Fruits มันอัปเดตใช่ไหมล่ะทุกคน แล้วแบบว่า เอ่อผมเนี่ยก็แบบว่าไปฟาร์มตัวเองมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะนะ ดูรอบๆตัวผมสิ ผมมีของหลายๆอย่างด้วยก็คือ <coughs> ไอ้เหี้ยเป็นอะไรวะ โอเค ก็คือผมมีปีกมังกรด้วยนะทุกคน ก็คือผมไปทำเผ่ามังกรมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคน แล้วก็มีสิ่งที่ผมได้มาเด่นที่สุดเลยก็คือสองอย่างนี้ ค่อนข้างสวยเลยนะทุกคน หอกเนี่ยค่อนข้างสวยมากเลย เดี๋ยวพี่ใช้ดู นี่ฟุ๊บ นี่เป็นการเลื้อยนะทุกคน แล้วก็ <coughs> skill หอกเนี่ยค่อนข้างเท่มากเลยนะทุกคน ที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาที่พี่ไปฟาร์มมาเนี่ยเพื่อสิ่งนี้นะทุกคน แล้วก็ skill ต่อไปก็คือ skill X โอ้เนี่ยโหดมากเลย เท่มากเลยทุกคน ชี้ไปที่ตรงไหนก็ได้นะทุกคนปุ้มนี่มันก็จะไปทางนี้ตามตามลูกศรที่เราไป โอเค เรามาดูที่ปืน Gatling นะดีกว่าดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเนี่ย
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
แบบนี้เลยนี่โคตรเท่ แล้วก็นี่ skill แรกปุ๊บอืมเป็นการบึ้มนะทุกคนทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะ skill ที่สองนะก็จะเป็น skill X บึ้มเนี่ยโอ้สามารถทำลายสิ่งปลูกสร้างได้ด้วยนะทุกคน ถือว่าค่อนข้างเจ๋งมากเลยนะทุกคน เอ้าอะไรของมึงเนี่ย ไป
หยุดตีกันหยุดตีกันหยุดตีกัน
เออไปนู่นที่จะมาทำก็คือวันนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่แบบว่าทุกคนรอน่าจะรอหรือไม่รอก็เรื่องของมึงนั่นแหละเออแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่ผมจะมาทำก็คือเป็นคลิป พี วี พี นั่นเองนะทุกคน นี่ผลที่ผมจะมา พี วี พี วันนี้นี่ก็คือผลแก๊สนะทุกคน ถือว่าตึงมากๆเลยนะทุกคน เป็นผลที่แบบว่าผมเนี่ยเติมมาสดๆร้อนๆเลยนะ แล้วเป็นผลที่ผมลองเล่นแล้ว แล้วรู้สึกว่าโกงมากๆนะทุกคน เวลาตอนมันแปลงร่าง โอเค งั้นจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะทุกคน ไปะ <coughs> ก่อนไปเนี่ย เดี๋ยวเราขอไปสุ่มผลกันนะทุกคนป่ะ let's go วู้นะทุกคน เรามาตอนนี้เรามาสุ่มผลละ เฮ้ย ดูเหมือนว่าไอ้ตาเรืองแสงนี่จะเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากแบบว่าไม่มีตา ตอนนี้ไม่มีตาเรืองแสงแล้ว ตอนนี้เป็น เอ่อ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มไม่มีหน้า เอ่อ ผมปิดตาชายปริศนาปะเนี่ย กดสุ่มเลยดีกว่านะทุกคน มา ถ้าได้ผลดีๆเนี่ย ผมจะกราบเลยนะทุกคน ผมจะกราบแอดมินเลยนะ โอเค มากดสุ่มผลปีศาจเลย กดปุ๊บ
ไม่น่ามาทำอะไรแบบนี้เลย มาเดี๋ยว เอ่อแอดมินชอบอยู่ที่สูงใช่ไหมเออน่าจะตรงนู้นอ่ะน่าจะดีอยู่ เฮ้เท่านี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ทำอะไรสักอย่างกับแอดมินดีกว่านะทุกคน โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็แบบว่าเออน่าจะเจอสิ่งนี้แล้วอืมน่าจะดีนะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามา อืม เฮ้ย เฮ้ย เออเดี๋ยวอันนี้น่าจะดีนะ เฮ้ย เอ้า ไอ้ห่าเอ้ยไม่โดนอีกแล้ว พี่ว่าอันนี้น่าจะโอเคแล้วล่ะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อืมแอดมินนี่แม่งฤทธิ์เยอะจริงๆนะ เอางี้ มีวิธีที่ง่ายสุดแล้ว โอเคนะนี่นะทุกคนเนี่ยดึงมาดึงมาเออสวัสดีครับแอดมินสวัสดีครับขยำแม่งเลยแล้วหลังจากนั้นทุกคนเห็นตรงนู้นไหมครับ ไหนเห็นไหมเห็นไหมเออนั่นฮะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ยมึงเอาผลอะไรมาให้กูเนี่ยแอดมิน โอเคงั้นผม ให้แอดมินแล้วกันโอเคแอดมิน แอดมินให้ผมผมให้คืนแล้วกันมันเป็นผลที่แบบว่า กระจอกมากเลยนะทุกคน ปะงั้นเดี๋ยวเราไป พี วี พี กันเลยดีกว่านะทุกคนปะ let's go วู้ โอเคตอนนี้เราเข้ามาในเซิร์ฟใหม่ที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปหา เฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะเจอคนนะเฮ้ยยี่สิบเอ็ดล้านทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ฮึบ อุ้ยชิบหายแล้วทุกคน ฮึบ โอ้ไม่นะ โอ้ โอ้โห ดูเหมือนว่าจะเราเราแบบว่าจะเจอตึงเข้าแล้วไง ยิงยิงยิง อุ้ยชิบหายแล้ว ดูดเลือดไม่ได้ว่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปเก็บ stack ก่อน เราน่าจะหนีไม่พ้นนะไอไอคนนี้เนี่ย โอเคเราเก็บ stack ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะทุกคน มาเดี๋ยวเราลองไป เล่นกับเขาดูดีกว่านะ หัว ฮึบ ฮึบโอ้โหฮึบ ฮึบ ดูดเลือดนะทุกคน เฮ้ย มาดิ ฮึบมาดิ ยิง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 มาดิยิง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  อือเป็นไงล่ะฮึบ ดูด ดูดเลือดเรียบร้อยครับ เจ๋งมากๆเลยนะ โหดมาก อุ้ยดูเหมือนว่าเขาจะเขาจะแค้นเราหรือเปล่า ฮึบ ฮึบ ฮึบมา มาเลยเพื่อน อื้อเอ้ย มันหลบได้ทุกคน แปลงร่างเป็นโชกุนแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวนะแปลงร่างไม่ได้ทุกคนยังยังแปลงร่างไม่ได้นะ อืมแปลงร่างเป็นโชกุน ฮึบอืม ฮึบอืมมาดิ โหมาดิ ฮึบ อืม ปาดปาดอย่างนี้ต้องปาดสแปมสแปมรัวๆครับ มาดิ โอ้โหมาดิ มา สแปมรัวๆครับ สแปม
เอากันไหมจ๊ะนายจ๋า
ปาดไปหนึ่งทีโอ้ยโหดมากเลยทุกคน ฮึบ คนต่อไปคือมึงใช่ไหมเพื่อน ฮึบ เอ้า ฮึบอืมปาดไปหนึ่งทีเรียบร้อยตายห่าครับ ฮึบอืม โหดมากเลยทุกคน ฮึบ ฮึบโอ้โห ฮึบเรียบร้อย โอ้บอกเลยผลเนี่ย เป็นผลที่แบบว่า ผมยอมรับว่ามันโหดมากเลยผมยอมรับให้เป็นผลที่แบบว่า พี วี พี ดีที่สุดเลยนะ เป็นผลขึ้นแท่นเลยนะทุกคน เฮ้ยดูสิว่ามันจะมาไหมฮึบ
สวัสดีครับ
อืม ฮึบ ฮึบมาดิ อุ้ยชิบหายแล้วทุกคนมันจะเล่นกู ฮึบอืม ฮึบอืมมาดิ โอ้โหมาใครกลัวมาดิตอนนี้เราเป็นร่างโชกุนนะ ฮึบ อืมเอ้า เดี๋ยวปาด ฮึบอืม สแปมเป็นผลที่สแปมรัวรัวดีมากเนี่ยดีมากทุกคน
ชิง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 
ฮึบมา ฮึบ จิ้มไปหนึ่งทีตายไหม เอ้าชิบหายแล้วทุกคน เอ้ย อีเอ้ย ฮึบโอ้ อุ้ยหนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีไปตั้งหลักก่อนฮึบ ฮึบ อืมมาดิ ฮึบมาดิ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหมาดิ ใครกลัว สแปมได้รัวๆทุกคน โอ้ เข้ามาดิ อุ้ยนั่นน่ะกูโดนรอบสองเพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บ สแปมสแปมนั่นแหละสแปม ปาดไปรอบหนึ่ง นี่ตายจ้า โหดมากเลยทุกคนผลเนี้ย ขนโคตรก๊อตเลยทุกคนเดี๋ยวนะเอ้าหายไปไหนหมดแล้ว โอ้โห เรานี่แบบว่าเหมือนว่าเหมือนโหดมากเลยนะผลเนี้ยผลแก๊สเนี่ย งั้นก็แบบว่า โอเคเดี๋ยวจบไว้เท่านี้ดีกว่านะทุกคน งั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อะไรนะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับจอร์จฮาวดี้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับจอร์จฮาวดี้ถือว่าผลแก๊สนี่ถือว่าเป็นผลที่ดีหนึ่งอะเอาง่ายคือเป็นเพราะพระเอ่อเป็นผลพระก๊อปเกรด A เลยก็ได้เนี่ย แต่ว่ามันแบบว่าสามารถ มันสามารถปล่อย skill ได้ดีกว่าผลพระนะดีกว่าผลผลพระนี่คือใช้ skill ดาบแค่แบบว่าสอง skill อย่างเงี้ย แต่นี่ใช้ได้หลาย skill มากเลยนะทุกคน งั้นเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับทุกคน งั้น ลาก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายฮู้